Yeah พูดมากเย็ดแม่สัตว์ ตอนนี้ก้าวร้าวใช่ ฮะ ก็นุ้ยพูดมากอะทำไมมันคนที่พูดยากอะสงสัยเจอกูลูกว่ายัดแม่ต้องโดนตีนกูลูบหน้าและไอ้เฮียไม่ใช่ไปเล่นพ้องเขาเนี่ยถึงตากูเล่นบ้างเก็บปามกลับไปเล่นบ้องแล้วไม่ต้องคล้องแล้วโดนกูเล่นหน้ากูอยากจะรู้ว่าลามสวยแล้วคุยอะไรอะคำสวยแล้วคุยอะไรอะพี่กูท้ามึงมวยกูถามมึงตรงกลัวคุยอะไรอะขอพี่กู6 ล้านนี่มึงเป็นฟอยถูกไหมบาร์นี้คงเดากันถูกว่าได้แค่ฟอยดูดไอสัตว์มึงไม่ได้ดังเพราะเพลงมึงดังเพราะด่าคนอื่นอ่ะ วิวกูวันละล้านเฉลี่ยมึงวันละหมื่นอ่ะก็ถูกที่วิวมันไม่ได้วัดถึงคุณภาพแต่ว่ามันพอจะบอกได้ว่ามึงกับกูอยู่ห่างกันคนละชาติแม่แรปไปดีทำไมต้องเอะอะทั้งวงการเขารู้มึงเกะกะโดนเด็กด่าอยากรู้มึงเจ็บปะอยู่หน้าเฟซทำไมชอบเหน็บอะที่มึงดิดก็ยังไม่เจ็บนะมีแบบแรงแรงกว่านี้ปะนี่ยังโอนมาแล้วนะคะที่มึงต้องการคืออย่างนี้ชา เสียแรงที่เจอหน้ามึงแล้วมีมารยาทอยากได้เพลงดิดกูเลยต้องปล่อยสัตว์หางออกมาอาละวาด คาเซคาเงะเดินแผ่นดินกัมปนากูอยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่มึงต้องตายเป็นธรรมชาติเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาคอยฝากฝังมีมึงเป็นเหมือนพี่ชายแต่ว่าสุดท้ายมึงก็ยังหักหลัง ขอโทษนะนุ้ยไม่มีทางให้กลับหลังชีวิตมึงหลังจากนี้จะเป็นกูเองที่เป็นคนจัดสรรฮ่อมึงรู้กูไม่เคยอยากจะดิดไม่เคยอยากพิมพ์อยากโพสต์ไม่อยากอะไรเลยสักนิดกูรู้เป็นเกมของมึงที่มึงแค่อยากจะดังแค่อยากจะติดเพราะแท้แค่มึงทำเพลงกากๆเดี๋ยวรัศมีกูกลบมึงมิดฟุ้งฟริงป้ามึงคิดให้ดีก่อนพูดถึงพระเจ้ามึงพูดถึงอิลสลิกกูถามจริงๆมึงเคยชนะเปล่าเจอพี่กูไม่ต้องมาโยพีทไอสัตว์เพราะพี่กูบอกมึงแม่ง yellow teeth ไอ้เหี้ย โถยนุ้ยทุย
สำหรับแบบว่า ลูกสมุนทั้งหลายนะผมอยากจะบอกว่าอยากจะแรปตามอยากจะอะไรเอาเป็นไอดอลด้านการแรปเนี่ยไม่มีผิดนะแต่นิสัยสันดานนะอย่าเอามาแค่นั้นเองนะและตอนนี้จะเปลี่ยนฝ่ายก็ยังไม่สายไปนะ AD ยินดีต้อนรับนะทุกคน เพราะคุณรู้อยู่แล้วใครชนะมาฟัก
ถ้าโอมรวยจะเก็บไว้ซื้อสมอง ถ้าโอมรวยโอมจะไม่ไปฉลอง ถ้าโอมรวยแล้วโอมจะไม่จองหอง โอมว่าโอมเคยพูดว่าโอมจะไม่พยอง ถ้าโอมรวยคงมีสกอยไล่กรีด ถ้าโอมรวยก็คงมีลุกให้คีบ ถ้าโอมรวยก็คงทำตัวให้ปรีด และถ้าหากว่าโอมรวยคงมี6 ล้านให้พีทถ้าโอมรวยคงไม่เป็น rap is now โอมคงไม่ spit ยาวไม่ได้เห็นมึงเป็นศัตรูแค่ออกมาฟัน this cloud แม่มึงยังไม่เย็ดกับมาในตอนกู run this town ดูการ์ตูนเยอะมึงลองไปดูในแกะโดเรมอนอัดพาไอ้หนกมายืนตับเบะเพราะไอ้หนกมันโขกแม่มึงตอนดูอนิเมะหลุดมาจากกระปกขยกแล้วออกมาเป็นมากิเซะถ้าโอมรวยโอมคงไม่เล่นคอนเสิร์ตคงไม่สักหน้าผากเพราะนึกถึงหัวตอนเถิกหยิบจับจีบดูกระโปรงตอนเปิดไม่มีใครเขาบีบจีบของแม่ไอโอมตอนเกิดชวนเล่น GTA แต่ว่าโอมอยากทะเลาะเข้าใจพอเลิกกัญชาแล้วอารมณ์มันฉุดกระชากไอ้โรคที่มึงเป็นคงทรมานไปถึงกระเพาะถ้าเกิดชาติหน้าแล้วโอมรวยก็ขอให้รวยยันสุขภาพไบโพล่าละโอมบึงแกล้งบ้าละโอมพม่าละโอมตอนหน้าไม่กล้าละโอมถ่ายรูปด้วยวางท่าละโอมเจิดจ้าละโอมไว้ซะสวยที่ผ่านมามันแค่เปลือกหน้าละโอมใช่มันจบไปแล้วเรื่องมึง นี่มันหนังอีกม้วนกูเช่าใหม่อีกเรื่องหนึ่งโอเคพวกมึงพูดว่ากูไม่ใช่หรอกเพื่อนมึงผิดเองที่ก่อนฟังกูไม่ได้ตอกให้เงื่อนตึงไอ้เย็ดแม่พวกมึงก็รันไปดีวงการไม่ต้องเอาชื่อกูไปบูชายันบนบานได้เวลาเอาเลือดพวกมึงมาราดอเลงลงลานส่วนเนื้อหนังเก็บไว้ให้เฮียกินกันอิ่มเอมบนชามส่วนไอ้เฮียโต้งวันทูหรือทีพีสันดานดังแล้วยิงฝั่งพวกมึงเป็นประเพณีจะไม่ได้งานแฟตฝากกูวางแผ่นซีดีสักตอนแหละว่าเที่ยวไปรอไทยเทยูเวทีเฮียพีทลอกบีดลอกเสื้อลอกเกมลอกเพื่อนลอกพี่ลอกน้องลอกเพลงลอกจริงจังลอกจัดลอกเกณฑ์อมขี้เปียกไอ้แฟงที่เมียมึงมอกรอบเมนแล้วก็พวกที่ไร้ค่าออกไปจากเรียวมึงอย่าเลอะกูอยู่ของกูดีๆสักเข้ามาเสือกเข้ามาเสอะลึกๆข้างในใจพวกมึงคงรู้ดีกว่าเนอะจะให้ข้าวพวกมึงแดกกูเทหมาดีกว่าเยอะทำอะไรกูได้นอกจากใช้รูปกอดป้องโถไอ้พวกเฮียไม่มีใครปกออกป้องพวกมึงไม่ต้องหัวร้อนแค่ถุยน้ำลายออกช่องดีกว่าด่าอิสลามแล้วค่อยมาไหว้ออกกล้องที่ให้โหนกฟีดคือทอเด็ดไม่ใช่กูเคยทำเพลงด้วยกันแต่แชทแกล้งไม่ได้ดูมีแค่นุกกี้พีที่ด่ากันอยู่กับกูมึงอยู่ในรูไม่ใช่โหนกหรอกเหรอที่อยากจะมีประเด็นกับครูรู้เมื่อปีที่แล้วมึงคือไอ้โหนกจอมหลบบีที่ทิ้งไว้ให้ยังแกล้งลืมยอมปลดหนีไปทำลูกทุ่งเอาเสียงกีตาร์ตอมกลบขอให้ทนไม่เป็นตัวเองไปได้ตลอดจนตอนจบ To already first you already fake already yup already deaf already cry you already mess already die you're from already red already fuck you already left already cry already test I'm already fly cause I'm already blessed already lie fuck you already dead. Yeah. Yo, what's up, AT? What you gotta say, bro?
โย่รวยไม่รวยแล้วมึงแม่งก็ไม่เห็นโฟรวยไม่รวยความคิดก็ไม่เห็นโตบนเวทีเห็นมึงเลื่อนกูไม่เห็นโปสมมุติเป็นโอมกูคงจ้างให้เพื่อนมึงไปเป็นเฉโปมีเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่มันน่าสนมึงกลายร่างเป็นแค่สัตว์โถไอ้หน้าขนหิวที่สัตว์รู้ว่ายาขมและอีกเรื่องหนึ่งกูโคตรเบื่อไอ้พวกโอแม่งเพิ่งหน้าฝนใครบังวะคนแม่งแน่นจัดเสือกสัตว์นะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงแว่นหักแลบมึงแม่งเร็วไม่ใช่รัวเอาให้แน่เดเร็วให้ตายไม่รู้เรื่องกูว่าแย่ว่ะไอ้เย็ดแม่สงสัยแลบกูแม่งชิวไงถามจริงพ่อมึงคิวใคร ฮะกูไม่สนว่ามึงกิวใดพายุมันพัดหลักไม่ดีมึงก็ปิวไป yeah.
คุยไอ้เหี้ยพวกมึงจำไม่ได้เหรอวะไอ้สัตว์ตอนที่พวกมึงดิสไอ้เหี้ยอิวไอ้เย็ดแม่ตอนกูให้สงครามมึงอยากได้สันติพอกูให้สันติมึงอยากได้สงครามเหรอไอ้สัตว์
คุย ไอ้เย็ดแม่ มึงยืนอยู่หลังใครไอ้สัตว์แล้วพอตอนเนี้ย มึงกลับมาด่ากูเหรอไอ้เหี้ย
พวกมึงบ้าปะวะ
ยินดีด้วยนะใครเคยด่ากูกับไอ้เหี้ยอิวครบแล้วไอ้สัตว์มึง
มึงคิดว่ามึงเป็นใครกันแน่วะเหี้ยกูเคยถามมึงไป10 เพลงแล้วแม่งเหี้ยตัวจริงเลยเย็ดแม่คุยเหี้ยรันวงการเหี้ยเลยไอ้สัตว์
Fuck you
ถ้าไม่มีกู นะเย็ดแม่และอีกนาววันนี้ไม่มีใครรู้จักเลยเหี้ย
and fuck your whole family.